สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาขึ้นรถไฟฟ้า MRT กันนะคะ หรือรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเองนะ สถานีนี้ก็คือสถานีลาดพร้าวนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าวิธีการขึ้นรถไฟฟ้า วิธีการซื้อตั๋วจากตู้ขายตั๋วจะเป็นยังไงกันนะฮะ นี่ตามมาเลยนะฮะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้า MRT นะก็เราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะว่าเข้าไปยังไงซื้อตั๋วยังไงนะนี่ ก็ผ่านจุดคัดกรองนะฮะ ตรงนี้นะฮะ วัดอุณหภูมินิดนึง นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเดินลงไปซื้อตั๋วกันด้านล่างนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นชั้นจำหน่ายตั๋วนะฮะ นี่นะลงบันไดเลื่อนไปนะฮะ นี่นะคะถึงแล้วนะชั้นจำหน่ายตั๋วนะคะ ก็ตู้จำหน่ายตั๋วจะอยู่ด้านซ้ายมือนะฮะแต่ส่วนคนที่ไม่อยากซื้อที่ตู้ก็ไปซื้อที่เจ้าหน้าที่ได้นะฮะนี่ทางด้านนี้นะ ก็มีจุดบริการจำหน่ายตั๋วให้นะฮะก็ไปบอกเขาได้เลยว่าจะไปสถานีไหนนะก็ ง่ายๆเลยนะฮะสำหรับคนที่ไม่อยากเข้าแถวทางด้านนู้นก็มาทางด้านนี้นะ ก็จะเป็นตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะฮะใช้ง่ายมากเลยนะเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ ทางด้านตู้จำหน่ายตั๋วนี้ก็จะรอคิวไม่นานมากนะฮะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตาเรานะฮะ นี่แล้วก็อยู่จุดนี้นะฮะที่เป็นจุดสีแดงนะ นะคะ สำหรับวันนี้เราจะไปสถานีบางหว้ากันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบางหว้าอยู่ตรงไหนนะก็จิ้มไปที่จุดนั้นนะ
เราจะไปบางหว้านี่
แล้วก็ไปกี่คนก็กดจำนวนนะ
42 2 คน
ก็จะบอกราคานะ
84 บาท ใส่ตังค์
ก็สำหรับตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินี่เขาจะไม่มีเงินทอนเป็นแบงค์นะฮะใส่ไปเท่าไหร่ก็จะทอนเป็นเหรียญหมดเลยนะ นี่นะฮะตั๋วหล่นลงมาแล้วเป็นเหรียญนะ2 อันนะฮะเพราะว่าเราไป2 คนนะ
เฮ้ยตังทอน
เงินทอนก็จะหล่นลงมานะ หลังจากได้ตั๋วมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ชั้นชานชาลานะฮะนี่ก็จะเป็นประตูทางเข้าแบบนี้นะฮะก็เอาเหรียญที่ได้มานะแตะลงไปตรงนี้นะประตูก็จะเปิดนะฮะ แล้วก็เข้ามาด้านในนะแล้วก็เหรียญเราก็ต้องเก็บไว้นะฮะเดี๋ยวตอนเราออกจากสถานีตอนที่เราไปถึงแล้วเนี่ยเราก็จะต้องคืนเหรียญเขานะ นี่นะฮะเดี๋ยวเราลงไปรอรถกันเลย พอดีด้านทางเข้าที่เป็นบันไดเลื่อนนะฮะเมื่อกี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากเลยนะฮะเราก็เลยมาเข้าทางด้านบันไดธรรมดาแทนนะฮะจะได้เร็วนะไม่ต้องรอนานนะ นี่นะคะก็ถึงชั้นชานชาลาแล้วนะฮะ จากนั้นเราก็มาดูนะฮะว่าเราจะต้องขึ้นฝั่งไหนนะเพราะว่ารถมี2ฝั่งนะฮะ นี่ดูทางด้านนี้นะจะมีบอกว่าเราจุดที่เรายืนอยู่ตรงจุดไหนเราจะไปทางไหนนะฮะ
ไม่ไปฝั่งนู้น
นี่นะ นี่บางหว้าอยู่ฝั่งนี้
เราไปทางนี้
โอเค
ไปเลยเปล่า
แล้วก็รอตรงเส้น ก็ยืนรอตรงเส้นเหลืองนะฮะ นี่ นะฮะรอจนรถมานะ ก็ไม่นานนะคะ รถไฟฟ้าเขาวิ่งแบบถี่มากเลยนะ มาแล้วนะคะ ก็รอผู้โดยสารออกก่อนนิดนึงนะ แล้วเราก็เข้าไปเลยนะ นี่นะฮะ ก็ภายในนะบรรยากาศนะ เอ้า ตกใจหมด น้องเขาลืมลงนะถึงสถานีแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีบางหว้าเลยนะแล้วก็มาดูกันว่า ตอนเราจะออกจากสถานีเราต้องคืนเหรียญยังไงนะฮะ
สถานีบางหว้า บางหว้า โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางหว้า Station. Please mind the gap between train and platform.
ก็ถึงบางหว้าแล้วนะฮะก็นี่ประตูเปิดแล้วก็ออกมาเลยนะ นี่นะฮะ จริงๆแล้วเขาก็ใช้กันมานานแล้วนะฮะที่เราเพิ่งจะทำคลิปสอนนี้ก็เพราะว่าเราเห็นว่าบางคนยังใช้ไม่เป็นนะฮะ ก็เลยทำคลิปขึ้นมานะเผื่อใครอยากรู้นะหรือว่าไม่เคยใช้บริการมาก่อนอยากจะมาใช้ครั้งแรกก็สามารถดูคลิปเราได้นะฮะ นี่แล้วก็ดูเอานะว่าเราจะไปทางไหนต่อนะ นอกจากชั้นชานชาลาเราก็ต้องลงไปข้างล่างนะฮะ นี่จะเป็นชั้นจำหน่ายตั๋วนะฮะเราก็ต้องคืนเหรียญเขานะ นี่นะคะประตูทางออกจากชั้นจำหน่ายตั๋วนะฮะ หรือเราก็ต้องเอาตั๋วซึ่งเป็นเหรียญนี่คืนเข้าไปนะฮะนี่โดยการหยอดนะไม่ใช่แตะเหมือนตอนแรกนะนี่มีช่องนะฮะแล้วประตูก็จะเปิดนะให้เราออกไปข้างนอกได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการใช้รถไฟฟ้า MRT นะ ประมาณนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่ยังไม่เคยใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินมาก่อนนะฮะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันตรงนี้เลยขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ